เดี๋ยวนี้กัมพูชาจะไม่ซื้อสินค้าไทยค่ะ เพราะว่าเราก็มีศักดิ์ศรีนะคะ เราก็มีเงินซื้ออะค่ะ เราจะไปซื้อประเทศอื่นก็ได้แต่ดิฉันไม่อดตายหรอกค่ะ ประชาชนที่บ้านฉันไม่อดตายหรอกค่ะดิฉันก็เป็นมนุษย์ ประชาชนดิฉันก็เป็นมนุษย์ค่ะ ไม่ใช่คนอยู่ดีๆมาดูถูกกันได้ แล้วไม่มีความเจ็บปวด วันนี้กัมพูชาด้อยกว่าคุณ วันหลังวันหน้าก็ไม่แน่นะคะ อย่าเชื่อมั่นแบบว่า ดูถูกคนอื่นให้มากๆเมื่อคนเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ประเทศเราก็ มีคนรวยมีคนจน ประเทศคุณก็มีเหมือนกันนะ คุณบอกว่าเป็นขอทานทั้งหมดนี้อ๋อประเทศฉัน17 ล้านคนนี้ ไม่มีคนรวยเลยเหรอ คนมาดูบ้างไหม เขาใช้เงินยังไง เขาซื้อของยังไง นี่ประเทศฉันเพิ่งจะหมดสงครามประมาณเกือบ30 ปีเอง ฉันเพิ่งจะลืมตาอาปากได้ ทุกคนมีอาชีพ ลองเบาๆหน่อย เบาๆหน่อยกับการดูถูกคนเนี่ย มันเป็นสันดานนะคะ มันเป็นสันดาน ดิฉันก็ยอมรับว่าคนไทยไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบดูถูกคนทั้งหมด ก็มีคนดี มีคนใจดี มีคนแบบ มองโลกในแง่ดี แยกแยะออกว่าใครดีใครชั่วเขาก็ ว่าไปตามนั้น แต่เดี๋ยวนี้เห็นคนปลุกระดมเยอะกันมาก คนปลุกระดมให้เกลียดกัมพูชาได้ กัมพูชาก็มีสิทธิ์ที่จะปลุกระดมกันให้รักชาติ รักศักดิ์ศรี ไม่ซื้อของคุณเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่คุณทำได้ฝ่ายเดียว เราก็เป็นได้ เราก็เป็นมนุษย์มีจิตใจมีความเจ็บปวดเหมือนกัน ใครมาดูถูกประเทศเราเราก็ คุณอยู่ดีๆมีประชาชนกัมพูชาที่ไหน เหมือนแบบ คนที่เริ่มก่อนแบบยึดธงชาติอะไรเงี้ย พวกคุณก็เริ่มก่อน ด่านู่นนี่นั่น แต่เราก็มีบางคนเยอะมากที่ออกมาไม่สนับสนุนว่าห้ามอย่าทำมันไม่ดี เราทำอะไรที่แบบ ถูกต้อง แต่คุณออกมาแบบนี้ดิฉันต้องออกนะคะ ออกมาพูด ว่ามันเกินไป บางคน ด่าว่า ประเทศมึงอะขนาดเกลือไม่มีกินจริงหรอคะ มีกินตอนนี้เขาไม่ซื้อเกลือไทยแล้วค่ะ เกลือกัมพูชาก็มีเขมรก็มีเกลือค่ะ น้ำปลา ซื้อเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นมิตรกันไง ตอนนี้ก็ไม่ซื้อแล้วค่ะ คุณก็ลองดูอีกระยะยาว ดูถูกเขมรจังเลยนะคะ คุณขา แล้วที่คุณบอกว่าเป็นขอทานหมดเลยเนี่ยสร้างรายได้ให้ประเทศคุณเดือนหนึ่งเท่าไหร่ส่งออกมากัมพูชา ที่คุณบอกว่าพวกดิฉันเนี่ยทั้งประเทศเลย เป็นขอทานเนี่ยจ่ายให้คุณเดือนละเท่าไหร่ เป็นพันล้าน โอ้โหทำไม ส่วนมากทุกคนเนี่ยส่วนมากไม่ได้เหมาทั้งหมดนะคะ ดูถูกดูแคลนแล้วมาบอกว่าโอ้โหเขมรรังแก เมืองเล็กๆแต่รังแก โอ้โห คุณดูคำพูดของคุณดิใครรังแก ส่วนมากที่ออกมาพูดกันไม่ว่าจะแหล่งข่าวบางคนค่ะคนประกาศข่าวบางคนแล้วก็ทหารที่ออกสื่อบางคน ดูถูกแบบชีวิตคนที่กัมพูชาดูถูกชีวิตทหารกัมพูชา คุณถ้าคุณที่เป็นคนที่ดีสูงกว่าเราอยู่แล้วคุณไม่ต้องมาดูถูกคนที่เขาด้อยกว่าหรอกค่ะ แล้วอย่ามาปราบปรามว่าเราอะ รังแกคุณมันไม่มีทางหรอกค่ะขอทานที่ไหนไปรังแกคุณได้หรอคะโอ้ ขอทานรังแกคนรวยมีด้วยเหรอ ค่ะมีด้วยเหรอคะ คุณนี่มันมากเกินไปแล้วค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบเจอแบบนี้ดูถูกกันมาก เดี๋ยวนี้กัมพูชาจะยึดมั่นไม่ซื้อสินค้าไทยค่ะเพราะว่าเราก็มีความเจ็บปวด เราเป็นลูกค้าท่านหนึ่ง คนหนึ่ง ที่แบบซื้อของคนไทยมาใช้สอยกันมากินมาดื่มมาใช้ เราก็มีศักดิ์ศรีนะคะเราก็มีเงินซื้ออะค่ะ เราจะไปซื้อประเทศอื่นก็ได้แต่สมัยก่อนเมื่อก่อนเรารักคนไทยไง เราก็รักแบบประเทศไทยโอ้ยอยากอุดหนุนใช้สอยกัน เป็นแบบบ้านพี่เมืองน้องกันรักกันเป็นแบบว่าเพื่อนบ้านที่ดีแต่ว่า ดิฉันเห็นแต่ละคนออกมาพูดนี่แบบดูถูกกันมากเลยค่ะ เหมือนกับเงินของเรานี่ไม่มีค่าเลยค่ะไม่มีค่าไปซื้อนี่ไปขอทานหรอคะดิฉันไปซื้อของคุณเนี่ยที่เอามาใช้ซอยในประเทศขอทานคุณหรอคะคุณให้มาฟรีๆหรอคะไม่ใช่ค่ะเป็นเม็ดเงินทั้งนั้นค่ะเอาไปซื้อพวกคุณค่ะ คุณก็มีรายได้เพิ่มเติม สร้างความร่ำรวยจากกัมพูชาน้อยที่ไหนหรอคะ นี่เลยค่ะปักปันให้คนเกลียดกัน ใช้ได้ที่ไหนคะ โอเคคุณบอกว่าขอทานโอเคดิฉันเนี่ยไปซื้อประเทศอื่น ค่ะประชาชนตอนนี้รวบรวมสามัคคีกันบอกว่าไม่ใช่ของไทยแล้วประชาชนนะคะ คนไม่ต้องมาดูถูกหรอกค่ะดิฉันไม่อดตายหรอกค่ะประชาชนที่บ้านฉันไม่อดตายหรอกค่ะเราไปซื้อที่อื่นมีเยอะแยะค่ะมีเงินไปซื้อที่ไหนก็ได้ใครที่ให้คุณค่ากับเราเราก็ให้คุณค่ากับเขาใครที่รักเราดูเราเป็นมิตรเราก็ดูเป็นมิตรอะค่ะ คุณอะฝั่งคุณอะ ดูเราเป็นศัตรูเราก็ จำเอาไว้ค่ะไม่ได้ไปตอบโต้อะไรเพราะว่าเราด้อยกว่า เราไม่ตอบโต้หรอกค่ะแต่สิ่งที่เราก็มีความเจ็บปวดดิฉันก็เป็นมนุษย์ ประชาชนดิฉันก็เป็นมนุษย์ค่ะ ไม่ใช่คนอยู่ดีๆมาดูถูกกันได้ แล้วไม่มีความเจ็บปวด เลิกเถอะค่ะคุณ เลิกดูถูกคนได้แล้ว นะองอาจให้มากคนเราอ่ะ มีขึ้นมีลง ขึ้นมีลงวันนี้กัมพูชาด้อยกว่าคุณวันหลังวันหน้าก็ไม่แน่นะคะ อย่าเชื่อมั่นแบบว่า ดูถูกคนอื่นให้มากๆนอกคนเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันประเทศเราก็ มีคนรวยมีคนจนประเทศคุณก็มีเหมือนกันนะ คุณบอกว่าเป็นขอทานทั้งหมดนี้ประเทศฉัน17 ล้านคนนี้ ไม่มีคนรวยเลยเหรอ คนมาดูบ้างไหมเขาใช้เงินยังไงเขาซื้อของยังไง นี่ประเทศฉันเพิ่งจะหมดสงครามประมาณเกือบ30 ปีเอง ฉันเพิ่งจะลืมตาอาปากได้ ทุกคนมีอาชีพ ลองเบาๆหน่อย เบาๆหน่อยกับการดูถูกคนเนี่ย มันเป็นสันดานนะคะ มันเป็นสันดาน ดิฉันก็ยอมรับว่าคนไทยไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบดูถูกคนทั้งหมดก็มีคนดีมีคนใจดีมีคนแบบ มองโลกในแง่ดีแยกแยะออกว่าใครดีใครชั่วเขาก็ ว่าไปตามนั้น แต่เดี๋ยวนี้เห็นคนปลุกระดมเยอะกันมาก คนปลุกระดมให้เกลียดกัมพูชาได้กัมพูชาก็มีสิทธิ์ที่จะปลุกระดมกันให้รักชาติรักศักดิ์ศรี ไม่ซื้อของคุณเหมือนกันนะคะ แค่คุณทำได้ฝ่ายเดียว เราก็เป็นได้ เราก็เป็นมนุษย์มีจิตใจมีความเจ็บปวดเหมือนกัน ใครมาดูถูกประเทศเราเราก็ คุณอยู่ดีๆมีประชาชนกัมพูชาที่ไหน เหมือนแบบ คนที่เริ่มก่อนแบบยึดธงชาติอะไรเงี้ยพวกคุณก็เริ่มก่อน ด่านู่นนี่นั่นแต่เราก็มีบางคนเยอะมากที่ออกมาไม่สนับสนุนว่าห้ามอย่าทำ มันไม่ดี เราทำอะไรที่แบบ ถูกต้อง แต่คุณออกมาแบบนี้ดิฉันต้องออกนะคะออกมาพูด ว่ามันเกินไป บางคน ด่าว่า ประเทศมึงอ่ะขนาดเกลือไม่มีกินจริงหรอคะ มีกินตอนนี้เขาไม่ซื้อเกลือไทยแล้วค่ะ เกลือกัมพูชาก็มีเขมรก็มีเกลือค่ะ น้ำปลา ซื้อเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นมิตรกันไง ตอนนี้ก็ไม่ซื้อแล้วค่ะ คุณก็ลองดูอีกระยะยาว